กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเนาะว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเราอีกแล้วในช่องของแม่น้องคอปเตอร์พ่อแม่พี่น้องผู้มากะห้องที่แซวอยู่เนาะหมาน้อย <laughs> ลูกมาได้อยู่เฮือนครัวเนาะมาพบมาพ้อกับมื้อนี้กะ แม่น้องคอปเตอร์สิมาทอดอันเสียงขนมข้าวเกรียบพ่อแม่พี่น้องน่ะ เพิ่นน้องเฮาซื้อมาแต่ ผู้ใดเนาะ แต่ทางไทยพุ่นแหละ ก็ยังบ่ได้ทอดข้าวเกรียบไปสั่งแหละอ่านมาก่อน ข้าวเกรียบเผือกพ่อแม่พี่น้องน่ะ มันเผือกเดี๋ยวสิทอดเบิ่งเนาะทอดให้ลูกให้หลานกินลูกหลานก็ดิ้นอยู่หน้าบ้านที่แซวอยู่นางถาอยู่พุ มีสองมีหกสองรสบ่สั่ง อืม ตัวนี้ข้าวเกรียบกุ้งพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิมาทอดเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันสิ ออกมาเป็นอะไรเนาะ แล้วก็บ่เคยทอดจักเทื่อเบิ่งแกะมันก่อนเด้อ โอ้ยเสียงหมาแซวแซวอยู่หมาน้อยสิแซวอยู่ โอ้พ่อแม่พี่น้อง มันสิออกเป็นพี่น้องเฮาสิทอดเบิ่งเนาะ ไฟเฮาก็จุเรียบร้อยแล้วพู เอาหม้อก่อน กระทะ ตักน้ำมันก่อนเนาะ ทอดน้ำมันเดือดแล้วก็เฮาก็สิลงทอด เตรียมตัวทอดเลยพ่อแม่พี่น้องทอดให้ลูกให้หลานกินเนาะลูกหลานก็นั่งถ่าดินถ่าอยู่หน้าบ้านผู้แซวอยู่ ทั้งเอื้อยมี่ทั้งน้องเอเบลดินแซวๆอยู่เอื้อยเดมี่แน่ไอ้คอปเตอร์แน่ไอ้เดลต้าแน่พากันดินอยู่หน้าบ้านพุ่นเนาะ แม่ก็มาทอดข้าวเกรียบให้เพิ่นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย ใช่มาแล้วบ่ทอดบ่แล้วจำจะ โอ้ยมาแล้วเด้อ เอ้ยมีบ่อยู่แล้วลูกพุ่นอ่ะไอ้ตาก็มาแล้วพุ่นเฮ้ย สบายดีดูลูก
สบายดี
โดยแม่สิทอดข้าวเกรียบให้เด้อแม่ทอดขนมให้เด้อลูกเด้อ โดยเด้อลูก
เลย
โดยถ่าเด้อลูกเด้อ ทอดขนมไปแล้วพุ่น จูไฟอยู่ถ่าเนาะ พุ่น หลังไฟก็ไฟแห้งซ้ำเนาะใส่พื้นแต่ว่าสิลุกอันไฟไหม้ไปจักไอ้ตานี่ เตรียมหม้อไว้เรียบร้อยพุ่นหมาน้อยเพิ่นห้องแซวอยู่พุ่นน่ะ สนั่นอยู่ปุ๊ ฮ่า ใหญ่ไว้แท้ตานี่พุ่น มา สองแม่พ่อแม่พี่น้องเลยพุ่น แซวอยู่พุ่นน่ะไอ้ตาเอาพุ่นพุ่นพุ่นแล่นไปแล้วพุ่น พุ่นอยากกินข้าวไปจักไอ้เนาะใหญ่น่ะพุ่นยังไม่ได้เกลือข้าวมัน อยากกินนุ่มบ่แม่จะไปทางใด อย่าเด้ออย่าบายมันเด้อไปถ่าเด้อแม่ทอดข้าวเกรียบให้ก็ได้ซะเด้อ นั่งเด่นถ่าพุ่นน่ะเบิ่งมาเฮาพุ่นน่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บมัน
หึ
นะ
โอ้ยเบิ่งมาถ่าเบิ่งมาถ่าพุพุแม่เตรียมมันก่อนเด้อ ล้างหม้อก่อน เอาหม้อใส่ก่อน ลองถ่าเด้อแป๊บหนึ่งเด้อลูกเด้อ เอาถอกน้ำมันใส่ เราถ่าน้ำมันเดือดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาลงมาทอด
แม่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 นุ่มไทย
โดยเด้น่ะขนมมันเลยลูก
ดูจะมาแล้วบ่
น้องเชอดินนะ น้องเชอดินไปดินแล้วน้องเชอดินน้องเพื่อนป้าเนาะ น้องไปดินเพื่อนป้าผู้เดี๋ยวโทษน้องขึ้นมาอีก เมื่อกี้นี่ก็อยู่น้ำป้านี่แหละแล้วก็ลงไปนะลงไปดินเพื่อนป้าก่อนเดี๋ยวเพื่อนขึ้นมาน้ำหลังเดี๋ยวโทษน้องขึ้นมาเนาะลูกเนาะโดยนั่งนี่ค่ะลูก
ต้นนุ่มได้
ทอดนมมาแล้วทอดนมให้ลูกกินเลย
แม่
โดยโดยเอามาพี่ดุ ถ้าน้ำมันเดือดก่อนลูกเอ้ย ถ้าน้ำมันเดือดแล้วแม่จะเอาลง ทอดให้ บักหลากินนะลูกเด้อ
มามาได้ตัวเดียว
โดยเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนให้มันเดือดก่อน
มาหน่อยได้แล้วบ่
โดยให้น้ำมันเดือดก่อนลูกให้น้ำมันร้อนก่อนนะลูก
มาหน่อยแล้วบ่
ยังลูกยัง ถ้าแป๊บนึงใจเย็นใช้เอ้ยมี่ได้ใช้เอ้ยเบลได้ใช้ลูกเอ้ยเบลได้ เอ้ยเปลวไปทางไหนลูก เอ้ยเมื่อละบ่
มาแล้ว
เมื่อไว้แท้บอกเอ้ยถ้าแป๊บนึงใส่แม่ทอดอยู่สะ แม่มือยังทอดอยู่สะลูกแม่มือทอดขนมก่อนถ้ากินขนมนะแม่มือก่อนสะเด้อบอกเอ้ยเด้อลูกเด้อ โดยโดยโดย
แม่แม่ตัวอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โดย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 น้ำมันเดือดก่อนลูกละ
มันเดี๋ยวเจ็บ ว่า
โดยโดยโดย โอ้ ฮัลโหล โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำมันกระเดือดเฮาก็สิเอาข้าวเกรียบลงเลยเนาะ เออ โอ้ย เดือดแล้วบ่ ยังไม่อยากฮ้อนบ่ได้จ้ะเนาะไฟก็สิแห้งแน่บ่จ้ะ ปุ๊ มันเป็น ไฟเฮาหลังพื้นมัน มันสิบ่เสมอกันดอกเดี๋ยวมันสิ ไฟแห้งโพดอะปุ๊ป้าดคักแท้อาจารย์ มักไง กินกินอันเดียวก็ อิ่มได้อันนี้ นั่งท่าเด้อลูกเด้อ สองสามอันก็เต็มหม้อเนาะ โอ้ เต็มหม้อเลย จังเด
เอาเพิ่นอยากกินมันมันหมกโม่น้ำอ้ายได้
บ่ กินข้าวเกรียบทอดข้าวเกรียบก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ต้าถ่าเด้อ อืม ไปสิใหม่มันแหละเนี่ยเอาออกบ่ทัน ยังอยู่ ลงเพื่อนป้าแล้ว ลงไปดีน้ำป้าแล้วโอ๊ย มันเถอะ
ตู้กาไม่จะได้ดอกกระได
มาห้องจะแซวอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนครัวโอ้ โอ้ยโอ้ยไฟแห้งโทษ เอาทอดกินนี่มันสิเป็นข้าวเกรียบอันเผือกอันข้าวเกรียบกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้มันสิเป็นข้าวเกรียบเผือกน่ะทอดอีก ก่อนยันพ่อกินเนาะลูกหลานที่เซลอยู่ เกรียบ เผือกตัวนี้ โอ้ อืม เสียงมาสนั่นอยู่นะ ห้องสิแซวอยู่กินนุ่มนะ แม่ก็จักไปทางไหนมาก็ได้ ไฟกับสิบ่อยากเสมอกันแน่มัน บ่บ่ได้แม่นทาน เอาดังเข้าแห้งมันกะไฟกับสิไหม้ อืม ไฟกับสิมอดได้พุ่นอ่ะ ผ่อนไฟกันกุ้ม เอาใส่ตะแกรงตัวนี้ก่อนให้มันเสด็จน้ำมันก่อน อืม อ๋อ โอเคพ่อแม่พี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะผู้ นี่ หน้าตาออกมาก็สิเป็นอันนี้อันนี้ตัวนี้มันสิเป็น อันข้าวเกรียบเผือกตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเลยผู้ อันนี้มันสิเป็นข้าวเกรียบกุ้งเนาะมันก็สีสีใหญ่ๆเนี่ยผู้ เดี๋ยวเราไป ลองให้ลูกให้หลานซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ นั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านเซลๆอยู่ ไปให้เพิ่นซิมมาก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย ไปออกมานอกใช้ไปใช้เบิดเลย หันไอเตอร์ไปแล้วบ่นะเอามากินเอา มามามา มามามา ไอตามาเออเดมี่ ไปเบลมาไหม มากินลูก มากินหลอกแบงมาให้เอ้ยอันซิมมี่พร้อม ก็เบยครีมพร้อมเออครีมเรื่องเขียนมามากินไหมลูก
ตอนนั้นนะ
บ่บ่ลูก มากินมากินใช่ไอเตอร์ก็เอ้ยเบลด้วยจ้ะเอ้ยเบลด้วยจ้ะ
เอ้ยเบล
โอ้ยสบายดีเอ้ยเอ้ย เอ้ยเบลสบายดีลูก
สวัสดี
โดยกินกินอ่ะกินเอ้ยเดบี้มาไหม มากิน กินทอดข้าวเกรียบไปลูก กินมากินสบายดีก็เดมี่ ใช่ แน่นแล้วเลยอ่ะกินได้ตาลูกกิน โอ้ยใช่เอ้ยเบลเมื่อใด เอ้ยเบลเมื่อใดลูก เอ้ยเบลเด้
นี่
อืมไอ้ตากินไหมลูกบ่กินน้ำหมูบ่
เออเรากินต้นไหนจังนะ
ก็ได้การแน่บ่กินน้ำหมูเลยไอ้ตาน่ะที่เบิ่งแซ่บบ่ลูก กินแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ ไอ้เตอร์ก็ว่าเปลวไปเลยติถ่าเหิงบ่
ถ่า
ถ่าเหิง แซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บบ่ลูก ใช่มันตู้เลยจ้ะ ตู้ไปเลยติ โอ้ยลุกลุกละลุกลุกลุกกิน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  กินลูกกินเอ้ยเอ้ยเบียนไอ้ตาบ่กินน้ำมูเนาะ
ไม่จะได้แล้วค่ะ
หืม
ไม่ได้แล้วค่ะ
เบอร์ไม่ก็ให้หืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยมีป่ะ เอ้ยเดี๋ยวมีเยี่ยมแซ่บแซ่บบ่ แซ่บแซ่บแล้วพี่น้อง <laughs> งานไอ้ตาบ่กินน้ำมูเลยช้างติดเดี๋ยว โนโน โนโน แซ่บเว้ยเอเบลแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บอืมกินลูกกิน
บ่ได้ตัวนี้แซ่บ
เออแซ่บลูก
ตัวนี้แซ่บตัวนี้แซ่บ
แซ่บแซ่บกินลูกกินอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีอย่างไรเนาะ ทอดข้าวเกรียบให้ลูกให้หลานกินพ่อแม่พี่น้องเลย พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บาย
อ่าบ๊ายบายเด้อสบายดีบ๊ายบายหาในตากันยังอายอยู่เนาะ บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี